Q
โอ้ย
House of President
โอลิมปัส
เทือกเขาอะไรสักอย่างนี่แล้ว
เดี๋ยวกันของพี่อะไรนะ
ความ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยวันนี้แขกรับเชิญเรามีท่าทางเหมือนแกฉันดีใจมากพี่คะมันจบเปิดรายการจบแล้ว
อุ้ยอุ้ยพี่โหพี่คิดมาตั้งแต่บนรถเลยนะไอ้เห็น
โทษ ใช่ใช่ใช่
EP นี้ค่ะเราอยู่กับแขกรับเชิญนะคะพี่สงกรานต์และเอ้ยจิระค่ะ ทั้งสองคนมาจากช่องไหนคะให้ฝากช่องกันก่อนเลย
ค่ะก็เอ้ยนะคะมาจากช่อง Mass Music ค่ะ แล้วก็พี่สงนะคะมาจากช่องน้าหนวดแล้วก็แอน Mass Music ค่ะ
มาควบกันบอกก่อนเลยถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยแต่งตัวดูเหมือนแบบนัดทนมาอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าไม่ได้นัด
แต่ ไม่ได้นัดเลยไม่มีใครนัดกัน
แต่ท่าน ทั้งสองใส่สีฟ้านี่มีนัยยะอะไรไหมคะเช่นแบบเฮ้ยมีเพลงโปรโมทมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเพลงโปรโมทจะเป็นสีชมพู
ใช่แล้ว ไม่อะไรอย่างงี้
ไม่มีอะไรเลยอยากใส่
อ๋ออยากใส่
บังเอิญใส่มาตรงกันเลยเฉย
ไม่ใส่มาใช่ใช่
ใช่
ได้ครับ
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะที่เราจะมาฝาก
เฮ้ยเพลงอะไรนะที่มันกำลังมาช่วงเนี้ยพี่
เฮ้ยช่วงนี้มันมีเพลงหนึ่งที่แบบ
เออใช่
มี
มันน่ารักไหมว่าว่ะ
อ๋อรู้แล้วเกินปุยมุ้ยเอ้ย
โอ้ ย
ของใครนะ
ของหนูเองของหนูเองฝากทุกคนนะคะไปฟังเพลงเกินปุยมุ้ยได้นะคะทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้วก็ดู MV ที่ช่อง Mass Music
เกมของเราในวันนี้เอาจริงๆพี่สงกรานต์เคยมาเล่นแล้ว
ใช่
พี่สงรู้ใช่ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยโจทย์ไม่เหมือนรอบที่แล้วนะคะ
เอาจริงป่ะรอบที่แล้วมาถ่ายการ์ตูนที่อยู่บนหัวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
รอบนี้เป็นไงอ่ะ
และเกมของเราในวันนี้อยู่กับเกม A ถึง Z ในโลกหนังและซีรีส์จ้า โดยในเกมนี้นะคะเราจะมีสลากให้จับค่ะพอเราจับขึ้นมาเนี่ยทีมงานก็จะประกาศนะคะว่าสุ่มได้ตัวอักษรอะไรใน A ถึง Z หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีเวลาคนละ 20 วินาทีในการคิดนะคะถึงชื่อจะละครหรือซีรีส์อะไรก็ได้ที่มีอักษรนั้นๆนำหน้าและเมื่อถึงเวลากรรมการจะนับถอยหลังและผู้เล่นจะต้องตะโกนชื่อนั้นออกมาพร้อมกันทุกคนที่ตะโกนชื่อซ้ำออกมาจะได้รับกะโหลกไปส่วนใครเนี่ยที่ตะโกนออกมาแล้วไม่ซ้ำใครนะคะก็ถือว่ารอดจ้า
โอ้
ใช่มันเป็นอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้นี่เองอ้าวพี่ซอฟแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบบไม่พูดหรือเราพูดมั่วออกมาล่ะ
ถูกต้อง อ่ะ สมมติว่าเวลามันกดดันใช่ไหม3 2อะสเปรย์
แต่งใหม่ไม่ได้ไม่ควร
อะไรเงี้ยแต่งใหม่ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดมีชื่อหนังชื่อละครซีรีส์อะไรที่ออกมาแล้วเพื่อนในวงรู้สึกว่าเฮ้ยแกมันไม่ถูกต้องก็ได้อีกกะโหลกหนึ่งไปเช่นกันค่ะ
อ่า อ่า อ๋อ ถ้าโดนทักท้วงเห็นว่ามีบททำโทษด้วย
โอ้แต่รู้สึกใจคอไม่ดีตรงนั้นนะพี่
เดี๋ยวพี่สงกรานต์รู้ได้ไงครับ
บทลงโทษฮะ
ก็มันมีกะโหลกไง
ใช่เกมนี้มีบทลงโทษครับแต่ว่าจะยังไม่บอกว่าคืออะไรเดี๋ยวจะให้ลุ้นกันครับนี่คือตัดเข้า
ขอโทษนะแล้วถ้าสมมติว่ามีคนตะโกนซ้ำมาแล้วเนียนด้วยภาคสองเนี่ย จะถือว่าไม่ได้นะ
ไม่น่านะซอฟไม่
พยายามอย่า
เช่นแบบ
น่านะ
โกงสิ
ไม่
สมมติว่า
เฮ้ย
น่านะ
แฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยเอ้ยได้ยินปุ๊บพูด
ไม่ได้
หรือต้องพูดชื่อภาคหรือเปล่าอู้
สองกันเลยนี่
เราโอ้ยเอาแฮร์รี่พอต
ตายตายตาย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จริงๆอย่างรอบที่แล้วที่เราเล่นตัวละครเราก็ห้ามแบ่งฉันก็เรื่องก็ต้องห้าม
เตอร์ก็แฮร์รี่พอตเตอร์ไปเลย
โอ้ยห้ามแบ่งภาค
แบ่งภาพกัน
อ่ะมาไม่ต้องแบ่งภาค
โอเค
ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมมากเลยครับ
ให้เกียรติใครก่อนดี
ให้เจ้าของซิงเกิลเลยค่ะ
นี่ เปิดได้เลยครับเปิดได้เลย
ไปได้เลย
ตัวอะไร
S
จับเวลา20
S
วินาที
นี่มันซ้ำแน่เลยว่ะ
คิดไม่ออกเลยว่ะ
10 วินาที
มันต้องซ้ำแน่เลยอะ
กูว่ากูไม่ซ้ำแน่
3 2 1หมดเวลา3
ไม่ทำแน่
2 1
สุด
Stranger
Spider-Man
สาคร
Things
Homecoming Spider-Man Homecoming
ซอฟ
Stranger Things
สุดสาคร
เย้เรารอดแล้วทุกคน
สุดสาครเป็นซีรีส์เหรอพี่
เอาไม่เคยดูดิ
มันอยู่ในแบบเรียนไม่ใช่หรอ
นึกว่า เป็น นึกว่าเป็นหนังจบ
มันไม่มันมีเวอร์ชั่นคนแสดงเลย
อ๋อเหรอ
เออ
สุดยอดเลยว่ะพี่ create สุดๆ
สุดสาครเอ้ยซอว่าถ้าพวกเราไปเวนี้ต่อไปก็จะไม่มีใครได้กะโหลก
เอาก็ไม่แน่มันอาจจะมีสักครั้งก็ได้
อ๋ออันนี้คาดหวังใช่ไหมเนี่ย
โอเค
อาจจะได้แบบคิดไม่ออกอะไร
แล้ว ทุกคนรอดเกมนี้ครับ
เย้
เย้
โอ้ยง่ายๆเห็นปะไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวโดนทำโทษ
เก่งมาก
ซอฟ
นี่หนึ่งสองสาม อีค่ะ
อีอะไรวะ
อ่านได้แล้วนะ
โอ้ยอีอะไรอ่ะ
อี
อะไรวะ
ไม่ได้ อีอะไรวะ
อะไรนะ
ชนไหมวะ
อีอะไรเยี่ยอียังวะเฮ้ยเวลามันจะหมดแล้ว
หมดเวลา3 2 1
อีส้ม
เอ็ด
ECA
สมหวัง
ECA ค่ะ
เอ็ด มันต้องมีสักเรื่อง
เฮ้ยดีนะไอเดียพี่ซอฟดีนะหวานไปก่อนเดี๋ยวถูกไป
เฮ้ยมีชื่อ เอเนี่ยมันต้องมีสักเรื่อง
เดี๋ยว แล้วของกูคืออีส้มสมหวัง
เฮ้ยใช้ได้นี่
เฮ้ยพี่มัน
เออ
อีส้มสมหวัง
ได้นะได้นะ
เอ๊ะที่แปลว่า
เลข8อ่ะเห็นไหมมี IMDb
พี่ซอฟเก่งว่ะพี่ซอฟเก่งว่ะ
เฮ้ยแต่เราคุ้นมากจริงๆนะว่ามันมีหนังชื่อเอท
มันเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะบอกหน่อยดิเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อุ๊ยเอ้ย
คือเคยเห็นแต่ก่อนหน้าตอนเลือกหนังอะไรเงี้ย
เออแล้วมันเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อ๋อ
แต่ยังไม่เคยดู
ไม่ผิดโจทย์เพราะว่าไม่ได้บอกว่าเราต้องดู
ไม่ต้องบอกว่าเราต้องเคยดู
โอเคโอเค
เออ
อันนี้อะไรเหรอคะ
จะบอกว่า Super 8ใช่ไหม
ไม่ใช่เอทเฉยๆ
หนังออสเตรเลียเนี่ยเหรอ เอางี้ทุกคนให้ไหม
ไปออสเตรเลียให้โอ้โห
ให้
เฮ้ยมิตรภาพที่ดีเป็นอย่างนี้นี่
มันเพิ่งเริ่มต้น
ถือว่าเกมที่ 2
อ๋อเพิ่งเริ่มต้น
ละเล่นละเล่นเรา
ทุกคนรอดครับ
เย
นี่
้
เย้
X
ฮะเอ็ก
โอ้โห มีโอ้ชนแน่
หู ชนแน่นอน
ชนแน่
ชนแน่นอนถามก่อนทีมงานไหนคิดแยกออกมาได้ใช่ป่ะ
นึกคิดก่อนเผื่อมีอันอื่น
คิดกันเนี่ย
10 วินาที
โอ้ยสิวิแล้วอะ
อันนี้มีแล้ววะ
อะไรผู้ชายผู้ชายเนี่ยทุกคนต้องตอบแน่เลยอะฉันว่าอะไรเนี่ยมันจะมีแทงส่วนไหมคนจะคิดเยอะแล้วมันก็ไปตอบอย่างอื่น
หมดเวลา
อะไรยังไงนะ
3 2 1
X หนึ่ง
XO XO
จะ จะพูดก็พูดไม่รู้เรื่อง เมื่อกี้จะพูดว่าไซโลโฟนแต่ก็ไม่น่าจะมีหนังเหมือนกัน
X อะไร เออ ไซโลโฟนคืออะไร
เครื่องดนตรีมั้งพี่
อ๋อเครื่องดนตรี
น้องแนงอะพี่เครื่องน้องแนงอะ
อ่า
XO XO
XO XO
มันต้องมีหนังแบบวัยรุ่นฝรั่ง
มันต้องมี คุ้น
นี่ครับ Netflix
เฮ้
ใช่
ย
เลยขอบคุณ Netflix
แล้วพี่ส่งเมื่อกี้อะไรครับ
ฮะ
X-Men
เอ้ย
เนี่ยเกือบชนแล้วเอ้ย
พี่สงกรานต์ไม่หลบเลย
ไม่หลบเลยพร้อมชนเลย
เราน่าจะชนไปด้วยกันนะจริงๆนะ
พี่ไม่น่าเลยไซโลโฟน
แล้วไซโลโฟนยังไง
มีเป็นหนังสั้นครับ
อุ้ยหนังสั้นไม่นับด้วย
หนังสั้นมันเป็น short อ่ะ
งั้นข้อนี้ซอฟโดนไป1กะโหลก
ว้า
เย้ อุตส่าห์หนีมานะเนี่ยนะ อย่างน้อยๆ
ชนดีกว่าเนาะจะได้กระโหลกคู่
ใช่ไหม
เออ
อย่างน้อยเราก็จะได้ลากเพื่อนไปด้วยกันอะไรเงี้ย อันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
สุ่ม
หาว
ข้อต่อมาครับ
ถ้าแซดมานะ
โอ้โหกูซีบ้ากว่าเลย
สอง สอง
ไอ้สัส
สามโอ
โอ้โห โอ
โอ้เหร้ออะไรวะ
เฮ้ยซอฟเหมือนจะคิดได้
เฮ้ยอะไรวะ
โออะไรวะ
หมดเวลาครับ3 2 1
โอเชียนทเวล
โอลิมปัส
ขอพี่สงก่อนครับ
on air
ซอฟล่ะ
Ocean's Twelve
โอลิมปัสมีปะวะ
ไอเทือกเขาอะไรสักอย่างนึงแล้ว
on air มี
แล้วถ้าอ่อนแอ
จริงเหรอ
เหมือนเป็นเหมือนใช่ก็ตอนนี้แหละ
พี่
โอ้ทำไม
ไอ้ on air มีปะ
นี่พี่ keep cool อยู่หรือว่ามันมีจริงๆเนี่ย
มันเหมือนไม่มันเหมือนมี
พี่ของพี่ซอฟ
อ๋อมันเหมือน
จริงๆ
ของ
มี
เออ
พี่ซอฟคืออะไรนะ
Ocean's Twelve เป็นห
โอเชียนทเวลโอเค
อุ้ยเอ้ย
นังอาชญาเอ้ยหนังโจรกรรม
อาชญากรรม โจรกรรมใช่
จะบอกว่า on air มีจริงๆด้วย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยประเด็นคือพี่ส่งตอนตอบดูเหมือนไม่มั่นใจนะคะแต่ว่า
แล้ว
ตอนแรกจะ
ตอบเสร็จแล้วดูมั่นใจขึ้นเยอะ
พี่เก็บสุดยอดเลยว่ะตอนแรกเอ้ยจะตอบโอละหนอแล้วมีปะ
โอ้แล้วเนาะ
โอโอละหนอดวงเดือนเอย
วะโอละหนอ มีปะ
ไม่น่ามีนะ น่าจะเป็นเพลงออกไปทั้งเพลง
คุณจากไหน
โอลิมปัสมีไหมโอ้มีแต่ Olympus Has Fallen นะ
นี่ไงใช่เลยอันนี้เลยค่ะ อันนี้เลย
คุณพูดไม่เต็มชื่อไม่ได้สิ
อันนี้เลยพอพี่พูดแล้วหนูคุ้นเลย
นี่เป็น skill เอาตัวรอดอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
Olympus Has Fallen อ่ะมีแต่ว่าโอลิมปัสเฉยๆไม่มี ได้หนึ่งกะโหลกครับ
เย้ เรามีเพื่อนแล้วแต่มันก็แค่ข้อเดียวเท่านั้นแหละ
จริงเลย
ข้อต่อมาครับ
เอาแล้ว
จึบไอ
จับเวลา
I หรือ L
I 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 ตัวอักษรใหญ่
ใช่ปะไอค่ะ มันไม่ใช่ติดลบใช่ปะโอ้ยฉันเสียเวลาทำไมเนี่ย
สอบ 10 วินาที หมดเวลา
เอ้าหมดแล้ว เอามัวแต่เบอร์
3 2 1พูด
ไอเล่น
ไอรอนแมน
ไอชิวันเดอร์
ไอเล่น
ไอแลนด์ ไอซ์แลนด์เหรอเนาะ
ตอนแรกคิดถึง Shutter Island แล้วก็มันมีตัว S นี่หว่าตอนต่อมาก็นึกถึง The Invisible Guest แต่มันเป็นตัว The นี่หว่ามันไม่ได้เลยเรา
อ๋อเออว่ะ ใช่
อ้าวของ
ก็นึกถึงหลายเรื่องก็เป็นการ์ตูน
จะบอกจริงๆเรื่องไอแลนด์อ่ะมันมีหนังที่เรื่องว่า The Iceland อยู่แต่มันมี The อยู่แล้วพี่สองล่ะครับ
อิซิบุซุบะในเป็นหนังปาปัวนิวกินี
ซอว่าหนังออสเตรเลียซอว่าหนักแล้วนะเนี่ยเจอหนังปาปัวนิวกินีเข้าไป
ข้อนี้ซอฟกับพี่สงกรานต์ได้ไปคนละหนึ่งกะโหลกครับ
เยี่ยมมากเลยเพื่อน
เฮ้ยคิดไม่ทันจริง
เออมันแบบคิดไม่ทันอ่ะ
I, Robot ไงโอ้ I, Robot มีหนังเรื่อง
ไม่
I, Robot
ไม่ทันแล้ว
ซอฟเปลี่ยนตัว
ไม่ move on
แล้วซอฟตัวใหม่จะมาแล้ว
หนึ่งสองฮึบ N
N ครับ
อะ
N ไก่ทอด
อร่อยนะ
อันนี้ได้ไหมถือว่าได้ไหม
ไม่ได้สิ
เดี๋ยวแล้วก็ถึงเวลามันไปแล้วเนี่ย
10 วินาที
เห็นเนาะ
N อะไรวะ
อะไรวะ
3 2 1หมดเวลา
โอเคค่ะ
3 2 1ชื่อเรื่อง
เนวาน่าเนวาน่า
นาคี นี่ชื่อหมู่บ้านหรือเปล่า
ชื่อว่าอยู่ข้างนี้เลยนะ
นาคี
มันต้องมี
พี่สงกรานต์แล้วครับ
No answer
อันนี้คือพี่ไม่ตอบ หมายถึงว่า
No one else ป่ะพี่
ไม่ใช่ มันมีชื่อเรื่อง No answer
เนวาน่าครับ มีครับ
ฮะ
เห็นไหมบอกแล้วมันคุ้น
นาคี
answer ที่
มี
มี
แปลว่าไม่มีคำ
ค่ะ
แน่นอน
ตอบอ่ะ มีใช่ป่ะ
มีครับ
เออ
เฮ้ย
เรื่องมันเป็นยังไงพี่
หนังอาชญากรรม
คุยพี่ดูหนังเยอะนะเนี่ย
ดูเออ
เฮ้ยงั้นข้อนี้ทุกคนก็รอดเย้
เย้
รอด
เก่งมาก
แต่ใจคอไม่ดีเลยทำไมตอนนี้มีซอฟ2กะโหลกนะคะแล้วพี่เอ้ยกับพี่สงก็คนละ1กะโหลก
เกยเกยไป โอเค
เราว่าเราไปเว
เอาแบบง่ายๆเอาตัวง่ายๆ
หนึ่งสองสาม V
วี
V
จับเวลาครับ
โหซ้ำปะวะ
สองแน่เลย
ซ้ำ
ซ้ำแน่
เรื่องเดียวกันแน่เลย
แน่เลยว่ะ
ใช่หรือเปล่า
หมดเวลาครับ3 2 1
V for Vendetta เอ๊ะนี่ท็อปได้ยินสองคนเขาเหมือนพูดเหมือนกันเลยค่ะอาจารย์คะ
Violent เฮ้ย จริงเหรอพี่อะไร
กูไวโอเลตจริงๆ
โอเค Violent Violet V for Vendetta
เฮ้ย
ไอ้เรารอด
V for Vendetta ก็คือหน้ากาก
อันนี้คือ
หน้ากากใช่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 
ใช่
แต่จะบอกไวโอเลนยังไม่เจอเลย
มันไม่มีได้ไงคำนี้มันน่าเอาไปใช้มากเลยนะคะ
อ๋อสรุปมึงเดาเงี้ยเหรอ
อ๋อ
แน่นอน
แต่เป็นคำที่ดูน่าจะเป็นหนังแอคชั่นได้นะ
เอางี้ใคร ใช่ใคร เอางี้ใครแบบว่าคิดชื่อเรื่องไม่ออกก็เอาไปใช้ได้
คืออันนี้บาม
ไม่เป็นไรเอาไปหนึ่งกะโหลก
อันไหนครับ
มันมีอันไหนบ้างอะคะพี่
ให้มันได้เหรอที่หนังเอทเราที่เป็นหนังออสเตรเลียยังไม่ได้เลยเล่นไหน
ได้ก็ข้อนั้นก็ให้แล้วไง
เออให้เราให้ไง
เอาเหรอ เอางั้นให้เพื่อนงั้นให้เพื่อน
ก็มี
เห็นไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวไปดูกันไปดูเลย ถือว่าขอบคุณ
ก็คือสรุปมีข้อนี้ทุกคนรอด
โอเค ซอฟเอาดีๆซอฟ
ได้
เอาตัวง่ายๆอ่ะ
เอาดีๆเลยนะคะ
เอาตัวง่ายๆเอาตัวง่ายๆ
เปิดดีเฮ้ยได้ตัวดีจริงนะเนี่ยดีๆเลย
อ่ะได้อันนี้รู้แน่
กูว่าซ้ำแน่ๆ
เฮ้ยจริงป่ะ
กูเนี่ยเออ
ไม่ใช่ดอกส้มของพี่ใช่ไหม
โอ้ยเราคิดอยู่เลยอะจะมีต้องมีคนพูดแน่เลยอะอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
หมดเวลา1 2 3
Don't
Doctor
Dog vs Cat
breathe
Strange
Don't breathe
Dog vs Cat
อ๋อ
อ๋อ
ของพี่สง
Doctor Strange
เออ มันแบบ
คนทำดีมากข้อนี้ทุกคนรอด
ทีมงานเราดูผิดหวังอยู่นะคะเหมือนแบบไม่เจอบทลงโทษอะไรเงี้ยเฮ้ยจริงๆอ่ะ
ก็เป็นซอฟเอง
ก็จะเป็นเราอยู่เลยเนี่ยว่ะ
ถ้าเกิดนับอ่ะ
ข้อต่อมาครับ
เฮ้ย EP นี้คือแบบไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่มีแต่เราได้กระโหลกมาเพราะเราตอบมั่วทั้งนั้นเลย
สบาย
ใช่ ไม่คือไม่ซ้ำเพราะว่าเราพูดคำนามออกไปไง
เออจริง
ซี
จับเวลาครับ
ซ้ำไหมวะเนี่ย
ซ้ำแน่เลยว่ะ
เฮ้ยตัวซีเหรอ
เออ
ซ้ำแน่สัตว์ของกูหมอผีนะสัตว์
อะไรเนี่ยพี่ขู่ก่อนได้ด้วยเหรอ
3 2 1 หมดเวลาชื่อ
จงอย่างนี้ไม่ได้ดิ
คอนสแตนติน
Catwoman ฉันพูดเหมือนเขาเป๊ะเลย Catwoman
จริงเหรอ ชื่อสงกรานต์เหรอครับ
คอนสแตนติน
หุย
อุ้ย
คีอานูรีฟเป็นพระเอก
โอ้โห
อุ้ยพี่รู้จริงว่ะ
คือเราเนี่ยเราเอาง่ายไงเมื่อกี้เราได้ Dog vs Cat
เออ ตอน แรกก็จะตอบ cat versus dog แล้ว โอ้ยฮะ
ทีมงานมีข้อพิพาทครับ
จะบอกว่าข้อที่แล้วอ่ะตัวดีอ่ะ Dog vs Cat มันไม่มีอ่ะซอฟมันเป็น Cat vs Dog อ่ะ
โอ้ยตายตาย
อะไรมันจะอนาถขนาดนั้นไม่ใช่
นี่ไง
versus ด้วยนะ Cat and Dog หรือว่าเราเล่นเกมตอนเด็กเยอะไปวะที่แบบหมาแมวมันสู้กันนะ
ที่มันปากระดูก
ที่มันปลาก้างปลา
ใส่หัว
ฉะนั้นซอฟจะโดนกะโหลกไปอีกหนึ่งกะโหลก
โอ้ยอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะหรือว่าเราไม่ควรเชิญใครมารายการนี้แล้ววะ
ที่เหลือก็เอาใจช่วยนะซอฟ ข้อต่อมา
ข้อที่10ละ
G
จับเวลา
เอาจริงๆความมั่นใจมันขาดไปเรื่อยๆแล้วอะตอนเนี้ย
10 วินาที
เออ ว่าพี่สอบเคยดู
สามแน่ไอ้สัส
ซ้ำไหมเนี่ยเออทำไมเราระแวงมากเลยอ่ะ
หมดเวลา3 2 1
Gone Girl
Guardian of the Galaxy
ตอบ
Gone Girl
Guardian of the Galaxy
Goosebumps
ข้อนี้ทุกคนรอด
เย้
ทำไมข้อรอดมันเร็วจังเลย
เป็นข้อที่รู้จริงไง
เหลืออีก5ข้อสุดท้ายจะเริ่มมีโบนัสแล้วข้อต่อมาจะเป็น2กะโหลก
ถามหน่อยมีใครอยากได้กะโหลกเยอะขึ้นไหมอ่ะเราแน่
อ่ะซอฟจับเลย
มาตาซอฟจับเหรอ คิว
โอ้ยหนังคิวอะ
คิว
หนังอะไรวะ
มันหนังอะไรเจ็บสมองอ่ะทำไมพวกเราไม่จับให้ได้ตัวนี้ก่อนหน้านี้
ปู่แล้วมาลอกโบนัส
โอ้นั่นดิ
หมดเวลา1 2 3
ควอน
กาตา
ความ
ตัม
เกลือขอขวา
กาตา
เอ้ยครับ
สายการบินหรือเปล่า
QA ใช่มันสะกดด้วย Q อ่ะ
สอบล่ะ
ควอนตัม หนังวิทยาศาสตร์สักอย่าง
มันต้องมี
ที่ของการล่ะครับ
ไม่ได้
เฮ้ยรู้แล้วควีนอะไรอย่างเงี้ย
ควีนแกมบิดอะไรเงี้ย
โอ้ ฉันอุตส่าห์ดูจนจบ
เดี๋ยวนะกาตาร์
โทษนะ
รู้สึกแย่อะ
เอ็นดูทีมงานที่ก็ตั้งใจเสิร์ฟ
เฮ้ยอย่าพยายามเลยวะ ป๊อปอย่าพยายามเลยมึงหาควอนตัมก่อนดีกว่าแล้วเนี่ย
ทีมงาน
แต่การของพี่อะไรนะครับยัง
ความถูกความคมความปาก
ชอบ
จะบอกว่าถ้าควอนตัมเฉยๆมันไม่มีมันมีแบบ Quantum of Solace อย่างงี้ป่ะแต่ควอนตัมเฉยๆไม่มีฉะนั้นข้อนี้ทุกคนโดนกันไปคนละ2กะโหลก
ทำไมรอบนี้เราไม่รอดโอ้โหแล้วเราพุ่งไป6โหลกแล้วเนี่ย ขอตัวง่ายๆยูทูบเบอร์
ฮึบ Y
Y จับเวลา
โอ้โห คิดอะไรไม่ออกแล้วอะเข้าใจคำว่าความมั่นใจมันหายปะ
อะไรวะ
3 2 1หมดเวลา
เฮ้ยรู้สึกเส้นหวาน
เฮ้ยคิดออกพอดีเลยมา
1 2 3
You and me
Yes day Yes day เฮ้ยชื่อเรื่องนี้ป่ะวะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่
You and me
ทุกคนรอด
เย
เย้
้
อยากเก่งให้น้อยกว่านี้ป่ะ
โอ้
โอ้โห คุณผู้ชมคะ
ขอตัว Z ให้พี่สมเลย
ต่อไปจะเพิ่มเป็น3กะโหลก
นี่แหละโอกาสที่ฉันตอบได้
มึงโกรธอะไรกูปะเนี่ย
กวนสนะ
โค้งสุดท้ายนะโค้งสุดท้าย
เราจะเปิดนะครับหนึ่งสาม
เอ้ยตัวเซตจริงด้วยนี่ล็อกปะเนี่ย
Z จับเวลา
กูได้แล้ว
เฮ้ยเอ้ยว่าได้
กูได้แล้วแต่กูซ้ำแน่
เฮ้ยทำไมได้กันหมดเลยอะ
เอ้ยว่าได้เอ้ยว่ามี
กูว่าซ้ำแน่ๆซ้ำแน่ๆมึงพูดคำเดียวกูแน่นอน มึงพูดคำเดียวกูแน่นอน
เฮ้ยเราว่าเรารอดมั่นใจแล้ว
ต้องมีคนโดนแล้วแหละข้อนี้
แน่นอนมึงพูดคำเดียวกูแน่นอน
มั่นใจแล้ว
หมดเวลา
เชี่ยซ้ำเหรอวะ
ซ้ำเชื่อกู
1 2 3
โซเดีย
โซเดียก
Oh my god ฉันเพิ่งดูเมื่อคืนฉันมั่นใจมากว่าหนังมันเก่าแล้วไม่ได้
โซดีแอคที่สองการครับ
สู้
พี่สงเก่งวะ
อยากเก่งให้น้อยกว่านี้หน่อย
ดูนี้ตอบซีบ้าดีกว่าวะ
ฉันจะมีหนังเรื่องซีบ้า
มีแน่แหละลองเปิดให้เราแค้นใจเล่นดิ
ให้มันเป็นมาละ
ถ้าซีบ้าเฉยๆนี่น่าจะไม่มี
มันมีหนังเรื่องหนึ่งที่เป็นม้าลายที่แบบว่ามีความใฝ่ฝันอยากเป็นม้าแข่งอ่ะแล้ว
Racing Streak
ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อเฮ้ยพี่ดูหนังเยอะว่ะ
ที่มีความ หนังกูดูหนังเยอะกูแต่งเพลงจากหนังคนส่วนใหญ่จะแต่งเพลงจากการอ่านหนังสือ
พี่อยากแต่งเพลงจากหัวกะโหลกมาก
พี่ไม่กล้าแต่งหัวกะโหลกว่ามันน่าจะเหมาะกับซอฟที่สุด
เอาอีกแล้วเหรอ
ข้อนี้ซอฟกับเอ้ยได้ไปคนละ3กะโหลก
เออ
อยากจะตอบว่าสวย
อ่ะ
ตัวเองเนี่ยแหละ
ได้ไหม
ข้อต่อมาเพิ่มเป็น4กะโหลก
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวทำไมยื่นมาแล้วมันต่างกันออกไป
เอาดีๆเอาดี
โกรธอะไรกูปะเนี่ย
คือเหมือนแบบอยากให้พี่ส่งแพ้แต่ว่าทำอะไรไม่ได้นอกจากเพิ่มกะโหลกเงี้ยเหรอพร้อมนะ
ไอ้มันเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆ
โอเคพร้อมนะ H
ๆเชี่ยทำไหมอ่ะ
มันซ้ำแน่นอนยังไงเราก็คงโดนเราจะลากเพื่อนไปด้วย
อ๋อได้แล้วเนี่ยถึงเอ้ยซ้ำอ่ะ
10 วินาที
ฉันมองตาเธอออกเธอจะทำอย่างนี้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่แน่ใจว่ามีคำหน้าหรือเปล่า
หมดเวลาโอเค
ฉันจะลองเสี่ยงดูสักครั้ง
1 2 3
ฮันนิบาล
House of President เราไม่น่าเลยว่ะ
Alone Home Alone
ซอฟ
House of President
<laughs> พี่สงกรานต์นะครับ
ฮันนิบาลคือไม่แน่ใจว่ามีตัวหน้าหรือเปล่า
เป็นอันนี้เลยใช่เอ้ยคุณ
ใช่ป่ะฮันนิบาล
คือตอนแรกเนี่ยคิดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์
ฮาเดียวเป็นซีรีส์
แต่อ๋อแต่พี่ไม่พูดตัวซ้ำเหรอ
ชื่อนี้เลยครับ
แต่เราก็รู้สึกว่าทุกคนคงนึกถึงตัว
ฮะ
H เรา
House of Wax มีป่ะอันเนี้ยเอ้ย Wax House Wax
คุ้น เป็นซีรีส์ Netflix นะ House of ไม่เกี่ยวกับประธานาธิบดีนั่นแหละ House of
เขาเอาคาร์ด
เฮ้ยแต่มันมีอีกเรื่องนึงจริงๆนะ House of สักอย่าง
มีอีกเรื่องหนึ่งคือ White House Down อ่ะ
เราไปอยู่นิมิตไหนมาเหรอ
ซอฟมันคือไม่มี
ซึ่งไม่เกี่ยวกับประธานาธิบดีป่ะ
Hercules
เกี่
เขาคาร์ด
ยว
อ๋อเออพี่ใหญ่
เราจำชื่อผิดไงไรสี่กะโหลกเอง
ถามหน่อยดิ House เฉยๆเนี่ยมีไหม
มี
เออใช่ครับ
House เฉยๆมี
ทำไมจะไม่ตอบ House เฉยๆอ่ะ
เรียบร้อยซอฟ4กะโหลก
เคยมีคอมเมนต์บอกว่ารายการเนี่ยเหมือนเอามาแกงช่องตัวเองเขาคงพูดถูกจริงๆด้วยนะ
แล้วบอกว่าข้อต่อมาข้อสุดท้าย
10 กะโหลกไปเลยไหมล่ะแม่
มายุติธรรมกับพี่สงกรานต์สิ
จริงข้อนี้ซ้อมไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
อุ้ยนี่แรงอ่ะ
เกินปุยมุ้ยล่ะ
เออจริงเพลงใหม่นะคะต้องเลย
อุ๊ย ลืมแทรกเลย
จะบอกข้อนี้ตอนแรกตั้งใจเป็น5กะโหลกแต่ว่าจะบอกว่า5กะโหลกซอฟก็ยังแพ้อยู่ดี ฉะนั้นข้อนี้จะเป็น6กะโหลกแล้วกันฉะนั้น
เพื่อให้ถ้าเอ้ยแพ้
ก็จะเท่ากันโดนคู่
จริงๆตัว
อย่างน้อย
G ถ้าเราตอบเกินปุยมุ้ยเนี่ยก็อาจจะแบบว่าได้คะแนนพิเศษ
จะได้
นั่นเพลง
ใช่ เอ้ยให้
อ๋อ
ข้อสุดท้าย 6กะโหลกจะได้มีลุ้นหน่อย
ไปตอบกาตาร์หก
ตัว A
จับเวลา
นะ โอ้ย
ถามกูอยู่อะ
พี่สง
ตัว A
แน่นอนเอาเถอะ
พี่สง
ชัวร์เลย
อ่าฮะตัว A
10 วินาที
คิดได้ไวอย่างเงี้ยซ้ำกูชัวร์
ใช่ไหมวะ
หมดเวลา
ขอให้พี่อย่าเคยดู
เราจะเดิมพันสักครั้ง
1 2 3
A Star is Born A Star is Born
N with an E N with an E
ฮะ
N with an E
And with an E
อ๋อพี่สงกรานต์ครับ
ถ้าเขาหาเรื่องจะให้เราได้กันโหลกนะ พี่ละแอนแมนอุ้ยพี่ส่งรอดทุกตาจริงๆนะ
โอเคทุกคน
เอ้ยผิดค่ะ เอ้ยผิด
เฮ้ยเอ้ยไม่ผิด
เมื่อกี้
เอ้ย
A
เอ้ยบอก
ต้องเป็น The Star is Born ค่ะ
Star
เราจะคิดจะแค่เหมือนกันนะเนี่ยเออมัน
จะบอกว่า
A Star ว่ะ
อะสตาร์ถูกแล้วทุกคนรอด
ใช่ปะ
ขี้ฟ้องไม่พอฟ้องผิดด้วยนะ
ซอฟเก่งมากได้
โอเค
พี่ทอ
หลายกะโหลกเลยสุดยอดเกินปุยมุ้ย
อุ้ย
พี่สงกรานต์ได้3กะโหลก
หูยน้อยอ่ะ
โอ้
เอ้ยได้ไป
เสียใจเหรอพี่มันแบ่งให้ไหม
เออ ไม่เป็นไร
7กะโหลก
โหเยอะกว่าพี่อีก
ใช่เก่ง
สองคนนี้เขานี่คือแบบนะ
ซอฟได้ไป13กะโหลก
หุย
อุ้ย เยอะสุดเลยอะ
พี่
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ
ซอฟเตรียมตัวกะโหลกซอฟกำลังจะมาแล้ว
เอ็นดูพี่
แล้วประเด็นคือความน่าเจ็บใจ EP นี้คืออะไรรู้ป่ะตอบผิดเองคือไม่ได้ไปซ้ำคนอื่นอะ
แคท
เฮ้ยเอาขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยอย่างน้อยซอฟก็เป็นเจ้าของช่องเลย
ไอ้ถ้วยๆอะไรอย่างนี้อีกแล้วมันคืออะไรทำไมเราต้องกิน
อุ้ยขนมถ้วย
จะเห็นได้ตามร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะไรเงี้ย
อันก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือ
แมลงสาบ
เดี๋ยวได้นะเดี๋ยว
อุ้ยไม่เอา
ทำไม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่สงสัยเลยขนแต่กูอยากรู้
นะ อุ้ย
เอ้ยทำไมมีขนอะไรออกมาด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมพี่ โอ้ยหนูไม่เล่นนะหนูไม่เล่นนะหนูกลัว
ไม่ใช่ใช่ปะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต
อ๋อโอเค
เดี๋ยวโทษนะคุณยื่นมาคุณจะไม่บอก objective ว่าให้ทำอะไรกับมันเช่นให้เราจับมันให้ได้
สิ่งนี้เป็นของกินบางคนอาจจะมองว่าเป็น snack ด้วยซ้ำฉะนั้นให้กินชิ้นเดียวก็พอ
อะ อะไรอ่ะ
กินชิ้นเดียวก็พอ
อะไรอ่ะ
ใช่
สแน็คเหรอ
ทุกคนเห็นว่า
มันเปิดแล้วมาได้ โอ้
โอ้โห
ยพอกันเลย
แล้วทุกคนไหนๆซอฟก็โดนทำโทษเนี่ยมันอยากได้พื้นที่ในการอธิบายนึกออกปะทุกครั้งที่มีบทลงโทษอะไรอย่างเงี้ยเวลาหลังกล้องเสร็จทีมงานก็จะเดินมาหาซอฟก่อนเลิกงานว่าขอเบิกค่าลงโทษหน่อยครับฉันควรรู้สึกยังไง
ขอฝึกขั้น
อ่ะ
ด้วยครับ
สิ่งนี้ก็คือ จิ้งหรีดทอด
กล้องเห็นไหมเนี่ยต้องให้กล้องส่อง
คือมันคือรถด่วนปะคะ
ไม่คือจิ้งหรีดรถด่วนมันจะเป็นหนอน
จิ้งหรีด
อันเนี้ยเชฟการันตีแล้วว่าสามารถกินได้ทั้งชิ้นไม่มีอันตราย
ฮะต้องกินได้ทั้งตัวเลยเหรอ
กินให้ดูหยิบมาตัวหนึ่ง
อุ้ยอิจฉาเลยอ่ะได้กินด้วยอ่ะอิจฉาเลย
คุณ กินแทนเราไหม
เอ้ยหนูกลัวมัน
อ่า
จริงเหรอรสชาติเป็นไงอะ
อิจฉาเลยอ่ะกิน
กินไหม
ไม่เป็นไรพี่ไม่อยากกิน
มันเหมือนหอยลายไหมคะ
เหมือนปลาเส้นน่ะ
ปลาเส้นคุณหน้าตาเป็นโอ้โหเหมือนแมลงสาบอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้
เก่งอ่ะ
ไม่ใช่จิ้งหรีดใช่เหรอวะ
มันกุจีเหรอ
อ๋อจิ้งหรีดนี่หว่า
พี่ก็ดูไม่กลัวนะ
ไม่ได้กลัวกินได้ พี่อยากเห็นซอฟกินมากกว่าตอนนี้
เผื่อใครไม่เห็นความอีอะนะขอโทษนะคะทุกคนดูหน้ามันสวัสดีสิ ไหนๆก็ต้องโดนลงโทษนะคะระหว่างซอฟทำใจก็ฝากพี่สงกรานต์กับพี่เอ้ยนะคะฝากผลงานฝากช่องฝากปิดรายการด้วยเลยค่ะ
แต่จริงๆพี่ว่าคนอาจอยากเห็นตอนที่แบบซอฟกินไปด้วยแล้วปิดรายการไปด้วยก็ได้นะ
ถ้าพี่ยังเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่
โอเคค่ะสุดยอดเลยค่ะ
ตัวเดียวใช่ปะ
ตอบสู้
ตัวเดียวตัวเดียวเลยซอฟ
อร่อยดิ
อร่อยนะแต่แบบแค่นึกภาพไปด้วยอะแล้วมันแบบ
ๆมันอดจินตนาการไม่ได้อ่ะ
ซอฟนึกภาพเป็นรถด่วน
รู้ป่ะตอนนี้ไอ้รถด่วนอะโลนพันกิโลนึงอะที่เขาส่งออกอะเป็นพันตอนนี้จีนกว้านซื้อใครมีเนี่ยซื้อหมด
ฟิวเจอร์ฟู้ดอ่ะ
ถ้าหนูมีเท่านี้ขายได้ไหมแลกตังค์กัน
ให้ 10 บาทครับ
ขอบคุณสำหรับกะโหลกทั้ง13อัน
สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงนะครับผมนะฮะอยากให้ไปฟังที่ Mass Music นะครับผมเพลงเกินปุยมุ้ยเป็นเพลงของเอ้ยครับ
ใช่ค่ะ
เพิ่งปล่อยมาได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยสำหรับช่อง Mass Music เนี่ยเป็นช่องสำหรับคนชอบฟังเพลงอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
นอกจากมีเพลงเอ้ยแล้วจริงๆเรามีเพลง cover มีคนนู้นคนนี้มาร้องเดี๋ยวซอฟก็ต้องไปร้องอีก
ใช่ในช่อง Mass Music ใช่แล้ว
ใช่
อันนี้บทลงโทษใหม่ป่ะ
แต่แค่ซอฟยังไม่มีเวลาไปอัด
อ๋อ
ใช่ใช่ แล้วก็ใครที่อยากติดตามคอนเทนต์
ก็ไปดูช่องน้าหนวดได้
ใช่แล้วเราก็ยังเล่นเกมเหมือนเดิมนะ
นี่
ใช่ก็จะเป็นเกมแบบนี้แต่ลิงก์อยู่กับเพลงนู่นนี่นั่น
คะ เกี่ยวกับเพลงตอบ
สำหรับใครที่หัวใจรักดนตรีนะคะฝากทั้งช่อง
นี้
Mass Music นะคะแล้วก็ช่องน้าหนวดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่ชอบกินจิ้งหรีดก็มาดูช่องซอฟได้
อ๋อนี่เราจะมีช่วงใหม่แล้วเหรอ ถ้าชอบอะไรก็ไม่รู้ของพวกเราใน EP นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ คุยกันเยอะๆว่า EP ต่อๆไปอยากเห็นใครมาร่วมเล่นด้วยและเล่นด้วยโจทย์อะไร หรือจะช่วยคิดของรางวัลให้ได้หรือแบบไม่อยากให้คิดบทลงโทษเท่าไหร่เลยรู้สึกเหมือนตัวเองโดนตลอดเลยสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
เออว่าแล้ว
สวัสดีค่ะ
บะบุย
ขึ้นปุยมุ้ย บทลงโทษอะไรเกินปุยมุ้ย
หนวดน้องอะยาวเกินปุยมุยอ่ะ
โอ้ยาวมาก